ได้ไปเพิ่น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 พาผู้อยู่สวนหนองนั่นล่ะ
ที่แรกเขาที่แรกเขาอักมากเขาว่าให้หมู่ข่อยเห็นดอกอันฮอร์โมนเขาพอเห็นหลังหองอยู่น้ำเงาอินทผลัมใส่อีหยังสามพันคนตัวคนว่า
เออ เออ รอบรอบนึงมันก็ให้อีอุ้ยว่าให้อีบีมหมอมาช่วย
แม่นนั่นน่ะรอบ
มันก็บักที่
ปานปานนั้นน่ะ
หนึ่งนั่นน่ะรอบหนึ่ง
รอบรอบสองเขาแล้วล่ะนั่นรอบสองรอบ
เขามา
โอ้รอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกคุณ
สามเขาแล้ว
เขามาฉีดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
เออ
โอ้ฉีดหลายรอบอาทิตย์ละ
อู้
ปานนั้นน่ะ
เสาร์อาทิตย์นำบ่ทันน่ะ
เออ
กูก็คิดว่าแกขีดอยู่สามเที่ยนี่
อืมถามกูนี่
โอ้ยบ้ามันอักตัวนี้
ทุกอาทิตย์เป็นเดือนน่ะแกมาฉีดน่ะ
โอ้ยเว้าอีแม่ดอกมันติดขีดยี่สิบเที่ยเฮาก็แพ้มันคือเก่านี่นะ
อืม เออแมน
เบิ่งเอาเด้อนาคูเด้อนี่ นี่ขนาดนาคู
เออมัน มันมันเสียยี่ห้อแฮง
บ่นาเกษตรเหลานะ เทิงเน่าเทิงหัวน้อยแหม
หน้า หน้าเกษตรตัวรถอีตุกห่าง ขี้ขีดหลาย
ขี้แก่น้ำนะ
คักขนาด
โอ้กูก็เมีย ป่วยการเลยว่ะ
แพ้นาคูแล้ววะ
เขาขึ้นยัง
เบิ่งเอารถมาใส่ให้แก
อันไหน
นั่นดิ
บ่ได้สมศักดิ์ศรีเลย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นอยู่หันละ
นี่แหละเขาจะว่าเขาได้หลายรถ
อืม
ใส่ไปหลายๆบ่สิบล้อมันกดราคาปรับรถ
อืม เนาะ จักคนนี่ลุง
สิบสองว่าคนงาน
สอง
ว่าประมาณสิบห้า
เว้ย
ได้เด็กน้อยมาแต่ใส่น้ำนั่น
ก็มันมาเอง
บ่แม่นสิแล้วบ่มื้อนี้เอ้า
บ่เด็กน้อยมาแต่บ้านใด
ว่ากูจะบีบแบบนั้นเลย
บีบให้แล้วก็ให้โอไปเลยเนาะ
เออเพราะว่ากะ
ให้อีกผู้ละร้อยก็ให้เลย
สิกาว่า จักสิบคนนี่แหมคนงานนั่นเอาก็จะได้หู้นึงก็ตามมันนะจ้า เออมันก็เป็นสองมือ มันมันมันเสียมาสิบห้านี่ตัวบักหาหนึ่งนี่บัก
มันต้องเอาให้แล้ว
ห้าสามเนี่ยบักพันห้าเนี่ยมันก็คือกลางอยู่นี่
แม่น
ถ้าเป็นสองมือนี่เสียเงินถิ่มเลยสามพัน
อีหลีล่ะ
ก็คืออีบุ๋มบุ๋มกีฬาตรงย่างตามตรงสิบสองเด้อมันจะได้มือละสองเกี่ยวแต่ไม่ไหน เออถ้ามึงจี เปียวสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็ตามมันสองเกี่ยวแต่ว่าคนมันเกินหนางานนี่เอาแต่ละมือ
เกิดงาน
อีตังนิ้วอยู่ตั้งหนารถก็เลยประดับรถ
อืม
ผู้ใด
นิ้ว
<laughs> จู จูอีเทียม
โอ้ยนั่นนี่คัก
จักอีหยังควักมือไวๆอยู่ คุณน่ะคุณน่ะควัก มันบ่ฟังคำสั่งเจ้าเด้นั่น ระวังลุงเราไปให้แล้วติดต่อทั่วร้านเจ้านั่น
อะไรไปเอารถมันนั่นเลยไปมันไปไปนั่นพอมันเสียไปนั่นเลย ไปรถมาเลย
โอ้ย
อย่าอ่างเขาหลายอยากอายเว้ย
อายมันคู่อายมันคู่อายมันคู่เลย
อายคุณครูเลยลุงเล้าเจ้า
เกษตรเราตาย
กูบ่อยากพลาดเลยว่า
บ่ข้อยละว่าเขาเอาเป้อิหยังว่ามาเอาเป้อิหยัง บ่ทันได้ลอยมาฉีดฮอร์โมนตัวนี้
โอ้ทุกอาทิตย์เนาะเป็นเดือนน่ะแกฉีด
พงอยากอายของครูบ่พง
เป็นไดกูว่าแล้วตัวกูว่าแล้ว
เออมันมันอุ้ยบ่มีหัวดอกเพิ่นว่า
อืม
อืม
สแล้ว
อย่าประมาท
ข่อยข่อยลักลกเบิ่งแล้วไอ้ต้น
มึงวะ
ข่อยลักลกเบิ่งไอ้ช่วง้แรงๆนั่นของเขา
สแล ว
หัวสัมโปมือโปรตีนเจ้าของกำลังเป็นหาแก้ว
แอน สู่แกว่าได้อะ
ขยำกอมแล้วเว้ยงวดนี้
เอาไปโบเบิร์ด เอารถมาอีกสองคันจ้า
ตายตายแล้วลุงเหลาตายเลย
ไปลงแป้งก่อนแม่
จะไปลงแป้งเหรอ
มองของข้าลงพงสิไปลงแป้งมื้อนี้ตัวนี้สิขายนอกไหมจ้า
คือบ่ได้ อันแบ่งไว้บ่ลุงหม้องหัวใหญ่ขึ้นโค
ก๊อกน้ำก็มียางไปยังนี่ก๊อกน้ำเขาถึง
โอ้ยมันบ่เกี่ยวดอกจ้าหัวใหญ่หัวใหญ่แห่งน้ำไหล
แม่นบ่
เออ
แม่นคือว่า
นี่ฟังหัวใหญ่เพิ่นน่ะฟัง
เนาะวัดดวงไปจักรถหนึ่งก่อน
เอามาแม่น้ำมันร้อนแล้วว่าไปสูบยาสูบใส่คนอยู่เทิงลงอยู่ เดี๋ยวบ่ให้กินน้ำเดี๋ยวมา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 ให้อภัยแล้วมา
ต้องหาต้องเรา
ไปนะเอิ้นมากินยังหลาจุ่ง
ต้องถามยาดีจากปลาเหลา
นี่ล่ะยาดีกูให้น้องเมียกูได้ว่ากูนี่บ่เฮ็ดเอาใหญ่จังซี่ดอกมันยกยาก <laughs> ถอนยากยกยาก อืม
อย่าว่าเบิดหมู่บ้านแพ้มันคู่เด้อนี่
<laughs>
อายเลย
ไอ้พิม ลาไปต่อยมาพี่นะไปเดี๋ยวพ่อกินกาแฟก่อน
ถอยมาหยังมันสิเต็มล่ะ
บ่ต่อยลบผู้ดำดิมาต่อยผู้ดำกับมันนี่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ มีเดินบ่ มีเดินแต่ส่ำนี้วะเนาะมึง
เออก็มีแต่หมู่นี่
มึงลอกออกคัก
ฟังนี่ฟังนี่ก็ว่าทำได้เบิดอยู่เด้ล่ะ ไปเหี่ยวกายหน่อยนึง
เจ็ดไร่เจ็ดเอาล็อกนี้เอาเท่าใดลุง
อืม
ล็อกนี้
น้องถึงบ่หลายนะมันมันก็บ่เกินสิบสองตันดอก เที่ยนี่ อยู่ประมาณนั้น แม่น แต่บ่สิบสองก็บ่เกินสิบสี่
<laughs>
อืม
เอาให้ว่าไปลงแป้งเที่ยวหนึงแล้วก็ไปขายอยู่นี่เที่ยวหนึงนะกำลังดีป่ะ
กูสิกลับมาอีกเด้นี่
เส
นี่แหละ กูสิแล่นไปลองขายเบิ่งมื้อนี้ก่อนว่ากูได้ราคาบ่นี่แหม
เออ
ถ้าได้กูก็สินำไปอีก ถ้าบ่ได้กูสิเปลี่ยนร้าน
ต้องบอกจั่งซี้เลยแม่นบ่
ผมบอกสิเลย นะ ว่าไปใส่ก็เลี้ยงกูตัวรถกูมันกู
<laughs>
อืม เออเดี๋ยวกูไปบ่โดนหรอก นิดเดียว
นี่ก็เป็นนาผมนะครับนาให้คุณครูปลูก
นี่วะอยู่เนาะ ปลามันคุณ
นี่ผมจะ ล็อกละเจ็ดไร่ครับผมทำเป็นบิ่งเดียว อันนี้ก็ เกษตรโคกหนองนาผม แมคโครรื้อถิ้มหมดแล้ว บอกตามตรงว่า ขี้คร้านครับขี้คร้านแรง นี่นี่นี่เกษตรโคกหนองนามันได้ส่ำนี้แหละ
น้ำไหล
แมคโครม้างถิ้มหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาสองร้อยมาขุดครับตัวเล็กไม่ไหวครับ
ใส่เอ็ดเม็ดบาทว่า
นี่
ว่ากูปากว่า
รอสองร้อยมาขุด
เออเย็บเล็บเอ้ยจ้ากาแฟเด้อ
หลังโตมันเดี๋ยวมันใจตัวนั้น
นี่
เอ้ยมาเสิร์ฟดอก
แล้วครับตัวคัน
ผมทำสามล็อกเลยนะครับสามล็อก
บ่
ล็อกนี้เจ็ดล็อกนี้สี่ล็อกนี้เจ็ด
อยู่สี่ห้าคนวะ
บ่มันคือได้อยู่หาตันหาตันแน่นอน มันก็บ่บอกของเขาเด้
ปลาเรากำกับเองครับนี่ ปลาเราเลยว่ารถอีสิ่งห่างไปสองคันล่ะเข็นน้ำไปฉีดฮอร์โมนนะ คุณครูเขาเอามามือละเป้เบิ่งมันเขา ย่าแม่นเครื่องยกหักอยู่ดอกมันมันหนักแห้งนะ
โอ้ดีแล้วเนาะจ้าถอดก้านแล้วก็บ่มีแนวดันทางอยู่บัดนี้
ฮะ
โอ้ย
มันก็เสียอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งแหละ
ซื้ออีกคันหนึ่งดีกว่า
เก้าพันขุดมันดี ตอดเอา
เอาบ่นะมันมีทางขึ้นทางลงอยู่มันสิฟ้อนมันจะได้มา
<laughs> เอาแต่งให้เบิดแล้วทางขึ้นทางลงอ่ะ
เสียสิออกมันต้นรถกูไปเลย
โอ้ย แปลงนี้เจ็ดไร่ครับวิ่งลืมๆครับ
บ่ลงฮอดแดดอยู่ห่มท้ายเอาโลดบักข้าเอ้อ
<laughs>
หากินเพราะซ้ำนี่เว้ย หากินเพราะซ้ำนี่โอ้ยกูจะกลายหมาเว้ย